พี่น้องคะ อันนี้เป็นพันธุ์สิงคโปร์นะคะ พี่น้อง สิงคโปร์โบราณนะคะ สิงคโปร์สำลีนะคะ พี่น้อง นี่ตัดมาแต่สวนจ้ะ มันปนอยู่กับศรีสำโรงนะคะ พันธุ์เฮาตัดไปปนเองละค่ะ พี่น้อง พี่น้องคะ แล้วบัดทีนี้ อ้อยหนอนลงค่ะ หนอนลง เอาไปปลูกได้บ่ เฮาบ่เลือกเลยนะคะ เฮาปลูกได้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าเฮาเอาแช่น้ำไว้แล้วนะคะ หนอนมันก็คงจะตายไปแล้ว เฮาจะเอาไปปลูกเลยนะคะ เนื่องจากว่าตามันยังดีๆ อยู่นะคะ พี่น้องเนี่ย ตามันยังดีๆ อยู่เนี่ย สิงคโปร์โบราณนะคะ เนี่ยจะมีร่องเหนือตาแบบนี้นะคะ สิงคโปร์ เบิ่งดีๆ เด้อค่ะ พี่น้อง บางคนบอกว่าพันธุ์สิงคโปร์ แต่เบิ่งจั่งใดมันก็เป็นสุพรรณบุรี 50 ค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งดีๆ แล้วกันค่ะ ใช้วิจารณญาณในการเบิ่ง เบิ่งหลายๆ หม่อง เบิ่งหลายๆ ที่ค่ะ อย่าฟ้าวตัดสินใจค่ะ ศึกษาข้อมูลก่อนค่อยซื้อค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวอาจจะได้พันธุ์บ่ตรงกับที่พี่น้องอยากได้ไปนะคะ สิงคโปร์จะมีร่องเหนือตานะคะ พี่น้องนะ นี่ จะแบบนี้ ลักษณะของสิงคโปร์ มันจะแตกต่างจากสุพรรณบุรี 50 เบิดทุกอย่างทุกแนวนะคะ พี่น้องค่ะ ตั้งแต่ใบ ตั้งแต่สีลำ ทุกอย่างค่ะ ตา ป้อง แตกต่างกันเบิดนะคะ ให้พี่น้องไปศึกษาเบิ่งก่อนนะคะ ค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ เนี่ย มันจะมีร่องเหนือตาแบบนี้ บางคนบอกว่าขายพันธุ์สิงคโปร์ แต่เอารูปของสุพรรณบุรีมาใส่ประกอบ พอเฮาถามบอกว่าเป็นสิงคโปร์ ซึ่งถ้าคนที่เบิ่งออกจะรู้ว่ามันแม่นสิงคโปร์หรือบ่แม่นสิงคโปร์นะคะ แต่บางคนที่เป็นมือใหม่ที่เบิ่งยังบ่ออกก็อาจจะซื้อสิงคโปร์แต่ได้สุพรรณบุรีไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งเอาเด้อค่ะ อย่างบางคนก็บอกว่าอ้อยนี่เป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะคะ ซึ่งคนขายก็อาจสิบอกว่าเป็นสุพรรณบุรี 50 แต่เบิ่งจั่งใดมันก็บ่แม่นสุพรรณบุรี 50 ก็มีนะคะ พี่น้องไปศึกษาเอาเด้อค่ะ ไปเบิ่งเอา ไปเลือกเอาค่ะ พี่น้อง ให้พี่น้องมั่นใจ พี่น้องก็ค่อยตัดสินใจซื้อเด้อ นี่ของเฮาเป็นสิงคโปร์โบราณนะคะ อันนี้พันธุ์เฮามาจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ เฮาเอาพันธุ์มาจากกรุงเทพฯนะคะ เนี่ยพันธุ์สิงคโปร์ของเฮาเนี่ย เป็นแหล่งที่ปลูกอ้อยสิงคโปร์ตอนนี้ที่เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีอยู่ภาคใต้เนาะ แต่ภาคกลางก็มีคือกันนะคะ พี่น้อง สิงคโปร์โบราณ ได้มากะหลายปีแล้วค่ะ แต่กะยังบ่ทันได้ไปใดอยู่สำหรับสิงคโปร์ปลูกอีสานนะคะ เฮาบ่ค่อยได้มีเวลาเบิ่ง บ่ค่อยได้มีเวลาดูแลเรื่องน้ำเขานะคะ พี่น้อง ซึ่งกะต้องการแบบน้ำเหมือนภาคกลางเลยนะคะ ซึ่งภาคกลางปลูกได้สวย ภาคใต้นี่เพิ่นก็มีน้ำตลอด ฝนตกดีตลอดทั้งปีเนาะ แต่อีสานเฮาแล้งเด้ แล้ง นี่ขนาดชัยภูมิเนี่ย ทางอื่นฝนตกน้ำท่วม บ้านอยู่ชัยภูมิฝนยังรินๆ มาซื่อๆ ค่ะ พี่น้อง ตกทุกหม่องอะค่ะ ยกเว้นที่เนี่ย อำเภอเมืองชัยภูมิ แล้วก็ยกเว้นหมู่บ้านแถวๆ ไร่เฮานี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ ขนาดในเมืองน้ำท่วมเลยค่ะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าอ้อยที่มันแมงจั่งซี้ก็ปลูกได้ เนื่องจากว่าตามันยังสวยอยู่นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ สวัสดีนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า